M E N.
ไว้ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้เราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอน
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมอยู่กับนายต้นเหมือนเดิมนั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิว Stand Golden Experience Requiem นั่นเองทุกคนนะครับเป็นไงนะเดี๋ยวโอเคนี่นะครับผม Golden Experience Requiem นั่นเองทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกับตัวที่ขี้โกงตัวนี้นะครับผมดูหน้ามันสิเอ่อก็ขี้โกงอยู่นิดหนึ่งนะครับผมก็ โอเคเป็นตัวที่โกงมากในตอนนี้นั่นเองทุกคนนะไม่ใช่ตอนนี้แหละมันก็ทุกตอนแล้วแหละนะครับผมถ้าเล่นเป็นนะนะเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill กันดีกว่านะครับถ้ามันถึงมันโกงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก่อนที่จะรีวิว skill นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกผู้ใช้ Stand ของตัวนี้กันก่อนนะครับผมก็อาจจะมีคนรู้หลายคนแล้วนะครับเพราะมันเป็นพระเอกภาคห้านั่นเองนะครับผมที่มีชื่อว่าโจโรโนโจบาน่านั่นเองทุกคนนะครับผมใช่แล้วนะครับเป็นลูกดีโอเลยนั่นเองนะครับผมอ่าความจริงมันมีร่างแรกด้วยนะแต่อันนี้เป็น Requiem ความจริงเราไม่น่ามาพูดที่เขาน่าจะรู้กันแล้วนะเออแต่ก็พูดไปหน่อยแล้วกันนะครับผม <laughs> เพื่อเขาไม่รู้อ่ะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับแต่ก่อนที่จะไปรีวิวนะฝากกันกดไลค์ subscribe ด้วยนะทุกคนนะผมวันนี้ผมขอสักสิบไลค์นั่นเองทุกคนนะครับผมและ subscribe นะถึง หมื่น sub แล้วนะครับฝากกันกดด้วยทุกคนนะครับผมอีกนิดเดียวประมาณ พันห้าร้อย sub มั้งก็ฝากกันกดด้วยนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมโอโอเคแค่เดินมาถึงตรงนี้ก็นานแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยดีกว่านะครับผมกับ Golden Experience Requiem นั่นเองเราจะมาทดสอบกับมอนที่อยู่ด้านหลังของผมนั่นเองทุกคนเป็นเอ่อมอนเป็นอันธพาลทั่วไปกระจอกๆนะครับผมก็สู้กับตัวอื่นไม่ได้นะครับแต่กูแตกนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม skill skill มันมีอยู่เยอะอยู่นะครับผมในตัวเนี้ยนะ skill แรกนะครับเป็น skill E นะครับผมก็เป็นหมัดอุล่าอุล่าทั่วไปนะเฮ้ยมันนี่ต้องเป็นมูด้าสินะโอเคนี่นะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นั่นเองทุกคนนะครับผมเป็นการรัวหมัดทั่วไปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู stat กันก่อนนะครับผม stat ตอนนี้ของผมอยู่ที่เอ่อไม่ใช่อยู่ที่สิมันก็อัพประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมอัพไปครบหมดทุกอันแล้วนะจะได้รีวิว skill ได้ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนไอ ไอ้นี่นะครับ raid mode แล้วก็แค่นี้แหละเนี่ยพอแล้วนะครับที่เหลือมันเป็นเพิ่มเวลาเฉยๆแหละนะครับโอเคเมื่อกี้นะครับเราต่อยธรรมดาไปเข้าเจ็ดเลยใช่ไหมทุกคนนะครับผมคือแรงมากนั่นเองทุกคนนะครับผมโอ้ยมีบล็อกด้วยอ่าอ่าเออก็เข้าเจ็ดเลยนั่นเองทุกคนนะครับหมัดแม่งแรงมากทุกคนนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เปิด raid mode นะคิดว่าเปิด raid mode สิทุกคนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาต่อที่ skill R กันเลยดีกว่าทุกคนนะครับเพื่อไม่รอช้าอยู่ใหญ่นะครับ skill R นะครับเป็น skill เอ่อต่อยแรงนั่นเองนะครับต่อยหนักนั่นเองนะครับเป็น heavy punch นะนะไปลองดูนะครับผมเอ้ยเป็นอย่างนี้นะครับผมเข้าอยู่ที่ สิบสี่ damage เลยทุกคนนะครับผมโคตรแรงแล้วก็โลกูแตกด้วยโอเค skill cooldown เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงนะครับผมนี่ skill R ปุ๊บ R สิบสี่ damage นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากทุกคนนะครับผมเป็นตัวที่ตีแรงโคตรๆนะครับถึงว่าทำไมขี้โกง หมดประโยชน์แล้วตายตายไปซะ โอเคเรียบร้อย <laughs> นะครับผมโอเคครับต่อมานะครับ skill T นั่นเองทุกคนนะครับเป็น skill heal นั่นเองทุกคนเนาะเป็นประมาณนี้นะครับผม skill heal heal แรงมากนะครับสี่สิบเก้าเลยนั่นเองก็ stat ผมให้ดูไปแล้วนะ heal เป็น heal เป็นอะไรที่แรงมากเลยนะทุกคนนะครับผมก็เป็น skill T นะครับ cooldown ก็ถือว่านานใช้ได้นะครับผม <laughs> ตัวนี้มีเหรียญตกอยู่แล้วเนี่ยเก็บแล้วกัน แล้วก็จะมี skill Y ด้วยนะครับเป็นตัว skill ควบคู่กับ skill T นะแต่มันจะ heal ผู้อื่นเว้ยนะครับผมเราลองประมาณนี้นะมันจะเป็นการดึงวิญญาณออกมานั่นเองทุกคนเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไอ้นี่ไม่มีวิญญาณเดี๋ยว มันมันจะต้องมีวิญญาณออกมาสิความจริงมันต้องมีวิญญาณออกมาสิทำไมไม่มีเออช่างมันนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราให้ดู skill T รอบนึงนะครับผม T เป็น skill heal นะประมาณนี้ แปะ heal ไปสี่สิบเก้าบอกเลยว่า heal แรงมาก แล้วก็ skill Y นะครับเป็น skill heal ผู้อื่นนะครับผมก็ไปลองกับมอนแล้วแม่งมอนก็ต่อยกูทั้งที่กูไป heal กับมันนะนะนี่แน่ heal นิดนึงโอเคไปโอเคทุกคนนะครับผม skill ต่อมานะครับที่เราจะรีวิวก็คือ skill เอ่อ กดผิดอ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้กด skill ผิดนะครับผม skill นั้นเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันนะครับผมเรามารีวิว skill อื่นกันก่อนนะโอเคต่อไปนะครับเป็น skill F นั่นเองนะครับเป็นความจริงก็ไม่เรียกว่า skill นะเรียกว่าการ์ดดีกว่านะครับการ์ด F นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่าป้องกันเท่ๆเลยนั่นเองทุกคนนะครับผมเป็นแบบมันก็ไม่สามารถรีวิวได้นะมันป้องกันได้ทุกตัวนะครับผมต่อมานะครับท่า G นั่นเองทุกคนนะครับท่า G เป็นท่านี่เลยนะครับเป็นท่าเคาน์เตอร์นะมันจะเคาน์เตอร์ตอนที่คนอื่นต่อยเรานั่นเองนะครับซึ่ง bot พวกนี้มันจะต่อยเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับว่าเรากด G นะถ้าเราถ้าเกิดเราโดนต่อยมันจะเป็นแบบเดวโลนะครับแบบกุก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 นั่นนะ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิว skill H อันต่อไปนะเพื่อรอ skill อันนี้ cooldown เสร็จนะครับผมคงไม่รอให้มันเสร็จเร็วๆนะโอเคต่อมา skill H นั่นเองทุกคนนะครับผมคือเป็นการเสกต้นไม้นั่นเองนะครับ summon ต้นไม้แล้วได้เป็นสิบสองนะถือว่าแรงใช้ได้นั่นเองเป็นการ summon ต้นไม้นะครับแล้วก็ cooldown ถือว่าเร็วกว่า skill G นะมาเดี๋ยวเราลองดู skill G ดีกว่าว่ามันจะต่อยเราเปล่าฮึบปึ๊บโอเคครับเราเขาเราสวนเราสวนอือ ไม่ต่อย <laughs> มันไม่ต่อยทุกคนมันไม่ต่อยโอเคนะครับมอนมันไม่ต่อยอะทุกคนนะครับผมซึ่งทำให้มอนต่อยนี่มันยากอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่ก่อนที่จะลองนะครับขอต้นไม้อีกรอบหนึ่งนั่นเองทุกคนเพื่อให้ทุกคนดูนั่นเองว่าต้นไม้ทำอะไรได้นะครับผมไปต้นไม้สามารถโตขึ้นมาอย่างนี้ได้นั่นเองทุกคนแล้วก็เอ่อเป็นตัวพยุงอะนะต้นไม้นะครับผมทะลุได้ด้วย <laughs> อ่ะโอเคดูสิหนึ่งสองสาม ไม่ได้มันกันเอ้ยได้แล้วแล้วทุกคนไอ้นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลยกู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 ทำยากอยู่พอสมควรตายไปแล้ว อืมเลี้ยงเสียเข้าสู่จริงๆโอเคทุกคนนะครับต่อไปน่าจะเป็นท่า J นะครับท่า J ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นท่าอ่า เนี่ยนะอ่าเป็นท่าทำให้ คนที่ใช้ Stand นะครับปิด Stand ไปชั่วขณะนั่นเองทุกคนนะครับผมง่ายๆมันเป็น Return to Zero นั่นเองทุกคนนะชื่อมันก็บอกอยู่ทำไมกูไม่อ่านตรงนี้มันเป็น Return to Zero นั่นเองทุกคนนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปได้นะถ้าใคร The World แล้วกด skill นี้ใส่เลยนั่นเองทุกคนนะครับมันจะสามารถย้อนกลับไปตอนที่ยังไม่ The World ได้นั่นเองเอาง่ายๆก็ลบล้างนะเออ นะครับผมซึ่ง skill นี้เราจะตัดออกไปเพราะว่าเราไม่มีใครที่จะมาเดบูได้โอ้ยเรามี ดี โอ อยู่ข้างบน ซึ่งเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับผมเป็น skill ที่ใช้กัน โอ้ซีซ่าเกิดพอดีเลยช่างมันครับต่อไปเป็น skill ที่น่าใช้กันเยอะพอสมควรในการฟาร์มนะ skill Z นั่นเองทุกคนนะครับเป็นการเสกนกออกไปการเสกนกออกไปนั่นเองทุกคนนะครับผมสามทิศทางนะ skill ที่ถือว่าใช้ได้ดีมากเพราะว่าเป็นเอาไว้ฟาร์มนะครับผมซึ่งเราจะไม่มาพูดเยอะกันนะครับเราไปลองดูเลยนั่นเองโอเคตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้เลย skill cooldown เร็วมากนั่นเองทุกคนนะผมมา skill Z นะครับผมไม่ต้องเล็งนะครับมัน aimbot ให้เลยโอ้โหตัวละสามสิบสี่ damage อย่างแรงทุกคนนะครับผมไปตายไป อ๋อลืมไปนะครับมันปรับใหม่แล้วมันไม่ใช่สามตัวละแต่มันเป็นตัวเดียวนะครับผมใช่ตัวเดียวสามสิบสี่ damage นะครับผมก็ถือว่าโคตรแรงเลยทุกคนนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองอีกรอบนั่นเองทุกคนนะครับเพราะ skill มัน cooldown เร็วมากๆเลยนะครับผมไป แบบประมาณนี้ อ่าสามสิบสี่ damage เลยถือว่าโคตรแรงต่อไปนะครับผมเป็น skill X นั่นเองทุกคนนะครับผมก็เป็น skill ที่เรียกตะขาบขึ้นมานั่นเองอ่าไม่เชิงว่าเรียกตะขาบขึ้นมามันยิงตะขาบออกไปเมื่อก่อนหรือเปล่า หรือเปล่านะประมาณนั้นนะกด X นะครับเพื่อเล็งเราเราเล็งก่อนนะเราเล็งก่อนแล้วกด X นั่นเองเล็งหัวปังล่างหัวคมนะครับผมเรียกตะขาบออกมาหลายตัวอยู่พอสมควรเอ่อมันก็ไม่เชิงว่าหลายตัวมันก็เร็วเหมือนเดิมนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากก็สามารถความจริงไม่ต้องยิงโดนศัตรูก็ได้นะครับเรายิงใส่พื้นก็ได้นะเป็นประมาณนี้ ปุ๊บนี่ เดี๋ยวมันเรียกออกมาสามตัวนะครับผมอ่าประมาณนี้บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมนะครับผมแล้วก็ skill ก็ cooldown เร็วชิบหายนะเออเป็นอะไรที่โกงมากเลยนั่นเองทุกคนนะครับผมเนี่ยเราก็ยิงสกัดไปนะครับยิงยิงยิงไปนี่ โอเคทุกคนศพแม่งเกินการเลย ต่อมานะครับผมเป็น skill ที่ทุกคนน่าจะรอคอยแล้วนั่นเองเขาเรียกว่า Awakening Mode นั่นเองทุกคนนะครับผมก็ง่ายๆเป็น Rage Mode ของอ่า Golden Experience นะแต่ไม่ต้องเก็บไอ้พวก stack gold นะครับผมเป็นประมาณนี้เลย Golden Experience นี่ไงล่ะ เพลงแม่งอย่างดังเลยซึ่งขอปิดเพลงกันแล้วกันเพราะว่าเพลงมันจะดังอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้ Rage Mode นี่จะหายนะ damage เราจะคูณสองนั่นเองทุกคนนะครับเดี๋ยวเราลองต่อยดูนะครับนี่อ่าไม่คูณสองเหรอเอามันโดน nerf เลยเนี่ยก็เอาประมาณสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะนะอ่าเออประมาณนั้นแหละคุณ เออก็แรงอยู่อะแรงพอตัวอยู่เออ นะครับผมธรรมดานะครับเจ็ดนะตอนนี้กลายเป็นสิบแล้วนะครับผมซึ่งโคตรแรงเลยนั่นเองแล้วต่อมาเป็น skill ออร่านั่นเองไม่ใช่ออร่าสิเป็นมูด้านั่นเองทุกคนนะครับไปอยู่ที่ damage นะครับ หนึ่งจุดแปด นั่นเองทุกคนนะครับผมโคตรแรงเลยนั่นเองและ Rage Mode ก็ cooldown ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับผมก็นานอยู่แล้วตอนเราเป็น Rage Mode นะครับผมเราจะบินจะบินขึ้นมานิดหนึ่งเรียกว่าลอยดีกว่าลอยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมเอ้าจบไปแล้วเราจะลอยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมแล้วจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมใช่แล้วถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดเลยเดี๋ยวเรารอ Rage Mode นี่ cooldown เสร็จนะครับผมแล้วเราจะให้ดู skill damage แต่ละ damage นะที่มันรุนแรงกว่าเดิมนั่นเองโอเคได้เวลารีวิวแล้วนะครับผมไปเราจะรีบรีวิวเลยนะทุกคนเพราะว่ามันมัน cooldown นานอีกนะครับไปเริ่มเลยครับผม skill R นะครับผม damage อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองทุกคนนะครับส่วน T นะครับผม T heal เจ็ดสิบสี่ <laughs> ก็แรงนะครับต่อไปเป็น skill นกนั่นเองทุกคนนะครับผม skill นกปุ๊บไปเลย ห้าสิบสองนั่นเองทีเดียวตายเลยนะครับผมและ skill อีก skill หนึ่งนะครับ skill X นั่นเองทุกคนนะครับผมยิงไปปุ๊บ อืมสิบเจ็ดนะครับตัวละสิบเจ็ดอย่างแรงนะครับผมแล้วก็ skill ที่เป็น damage อีกก็ skill ต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ก็ไม้นะครับ skill H ตื้อสิบแปด damage นั่นเองทุกคนนะครับบอกแล้วว่ามันบวก damage ได้เยอะมากนั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคทุกคนนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับผมกับการที่ buff damage ขึ้นมานะทำไมต้องรีบจะทำเร็วนะครับผมเพราะว่า skill แต่ละ skill นะครับมันใช้เวลานานเหมือนกันนะนะที่ cooldown นะครับผมแล้วก็ skill rage mode มันก็อยู่ได้ไม่นานมากนะครับก็เลยรีวิวได้แค่นั้นนะผมโอเคถ้าจะทั่วถึงอยู่นะถ้าเกิดไม่ทั่วถึงก็สามารถติชมกันได้ตามปกตินะครับผมใช่แล้วฝากกดไลค์ subscribe ด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบถึงตรงนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนนั่นเองไปละเจอคลิปหน้านะบ๊ายบาย